สบายดีป้าลุง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องบ่าวขวัญ บ้านนา ป้าลุงเอ้ย บรรยากาศตอนสีสวยๆ ป้าลุง โอ้ย บ่าวขวัญก็หากะตักหินป้าลุงเอ้ย หากะพัก
ได้ละคนนะ มาพี่ มาเนี่ย สะสมไปจากคนเยี่ยมทีเดียว
เฮ็ดเวียกรวมป้าลุงเอ้ย มื้อนี้บ่าวขวัญก็มาเฮ็ดเวียกรวมนำเพิ่น อันนี้คือตักหินป้าลุงเอ้ย ตักหินสามัคคี พวกเฮาสิเอาหินเข้าอันห้องนี่แหละป้าลุงเอ้ย เพิ่นสิเทพื้น ตอนนี้เฮาก็ใกล้สิเลิกกันแล้วป้าลุงเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็ 12 โมงแล้วเนาะ มันก็สิเข้าบ่าย 1 แล้วแหละ เฮาก็ฟ้าวเร่งมือฟ้าวเฮ็ด บ่าวขวัญสิพาป้าลุงขึ้นเบิ่งทางด้านเทิงกันต่อเนาะป้าลุงเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด ว้าย เพราะว่าเฮาเฮ็ดกันคนละหน้าที่ป้าลุงเอ้ย
ที่ก็จะเก็บ ก็จะเก็บ ก็จะเก็บ โอ้ย ให้ใคร
เขาเก็บไปผู้
สามัคคีคือเก่าป้าลุง
บ้านเฮานี่แหละ
สูงโพด
คันบ่แล้วคือสิบ่สุดความสามัคคีนี่
โอ้ย
เฮ็ดจะได้โอ้ย
มันเป็นคู่เกรงใจ
ขึ้นมา ขึ้นมาเลย
บ่เกรงใจกัน ตายบาด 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 เอา เอา
มาห้องที่ 3 แล้วป้าลุงบาดนี้ เริ่มแล้วเนาะ
โยนมาโลด
เอา
โอ้ เฮ็ดตรงนี้ เอ้า โอ้ย ห้ามออกมา โอ้โห
หัวเจใส่แดกป้าลุง
โยนเลยเนาะ อ๋อ อย่ามา อย่ามา
ขยับมา ขยับมา คานนะ คาน อย่าพยายามจะเทใส่หลาย
โดย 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 ไป ไป ไป
มา มา เอา เอา โอ้ย เฮ็ดได้นะ
งานกำลังเร่งป้าลุงตอนนี้
โอ้ย
ไปทั้งมือ เด้ ไปทั้งมือเจ้าของ อีลึกอีหลี เออ ต้องสองแถว
โอ้ยเนาะ
บ่ได้เด้ เป็นฮ้ายกันเลย เบรก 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 ทางหน้าบ่แม่น
เหลือห้องสุดท้ายป้าลุงเอ้ย กะสิบ่แล้วดอกเนาะ ยังอีกหลายห้อง แต่กะว่าตอนเที่ยงอาจสิได้หยุดแต่เพียงเท่านี้ป้าลุงเอ้ย
ออกแล้วว่าเลยจ้อย
ย้ายบ่อนป้าลุงบาดนี้
มา มา เจ๊ขา เจ๊ขาเขาเลยยังบอกเขาน่ะ เอาเก็บเบิดหน้าที่ ไปหน้าที่มัน
นี่แหละความสามัคคีของบ้านเฮาป้าลุง คือสิได้เลิกกันแหละป้าลุง คันแนวนี้
เลิกแล้ว เลิกแล้ว
<laughs> พอแล้วบาดนี้ นายบ้านเพิ่นประกาศว่าสิได้เลิกกันแล้วป้าลุงเอ้ย เพราะว่าตอนนี้มันก็เที่ยงแล้วเนาะ ให้กัน ให้แบบว่าให้เมือกินข้าวกินน้ำแล้วก็ลงมาเฮ็ดใหม่
บ่ดอก อีก 10 คู่ บ่พอเอาอีก 10 บ่พอเอาอีก 10
ใกล้ๆ พี่ สลาดเลยเด้ มันก็ยาก มันไกลแล้วจังดี มันจะม่วน มันใกล้แล้วบ่มีหยัง ผู้หญิงเขาสิได้นั่ง
มันใกล้ มันบ่เฮ็ด กูบ่ได้เฮ็ดเด้ อันนี้แค่นี้มันเฮ็ดนำกันหมด
ให้ใกล้ๆ เต็มเลย
มา
ตกใจ
แม่น้องเดือน น้องเยี่ยม พากันมาลอยอยู่พี้กันเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ภาษา
ระบบไวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นใส่ระบบแบบเร่งเป็นเร่งเลยนะป้าลุง แม่น้องไข่ดาว
งาน พี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิเทตอนแลงนี่เนาะ
ตอนแลง ตอนแลงสิได้หยุดงานสิขาย งานซะก่อนจังมื้อ
มาฮอดนี้ป้าลุงก็สมมาพาควรแล้ว บ่าวขวัญก็สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าเนาะป้าลุงเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาเช่นเก่าเช่นเคย จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าป้าลุงเอ้ย สบายดี